ค่ะวันนี้ก็มาปฏิบัติธรรมกันเลยนะคะ ที่บ้านพระนิพพานนะคะ วันนี้ก็ ขออนุญาต สวดมนต์ตาม บ้านนิพพานพระพุทธเจ้านะคะ เป็นคู่มือปฏิบัติธรรมเพื่อความดับทุกข์ เป็นทางเดินสู่โลกุตตรธรรม หรือ ให้ได้มรรคผลนิพพานนั่นเอง บ้านนิพพานพระพุทธเจ้า ต้องการให้ทุกดวงจิตพ้นทุกข์อย่างถาวรนะคะ นี่คือคู่มือปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ อันนี้คือเว็บไซต์ ถ้าเกิดตามไม่ทันก็สามารถที่จะไปดูในเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู บ้านนิพพาน ดอท คอม นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเข้าไป สนทนาธรรมกันได้นะคะ แล้วก็วันนี้ มีนามว่าวันชิดาวันชานนท์นะคะ เนื่องจากว่าเคยได้รับความเมตตาจากคุณพ่อองค์ปฐม และคุณพ่อพระตถาคตมาสอนธรรมให้จึงมีในเรื่องของจิตที่มีความประหลาดมหัศจรรย์ แล้วก็เกิดอาการที่เรียกว่า มีความโปร่งโล่งเบาสบาย อาการที่เราเคยรู้สึก ไม่น่ารักในเรื่องของจิตใจ เช่น มีความเศร้าหมอง มีความอาฆาต มีความรู้สึกเสียใจทุกข์ใจ ที่สะสมมานานแล้ว แล้วก็ วันหนึ่ง หลังปฏิบัติธรรมในแนวแบบนี้นะคะ เจ็ดเดือนเกิดจิตที่เรียกว่า มีความประหลาดมหัศจรรย์ แล้วก็สามารถที่จะสัมผัส บางอย่าง ซึ่งตามนุษย์มองไม่เห็น แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นปัจจัยหลักในการที่ จะมาบอกว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐสูงสุด สิ่งที่ประเสริฐสูงสุดเนี่ย ก็คือจิตที่เปลี่ยนไป แล้วก็ ความทุกข์ ความเศร้าทุกอย่างนะคะ ก็ มาลายหายสิ้นไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณครูบาอาจารย์เนี่ย ก็ ต้อง เคารพทุกพระบาททุกพระองค์ณแดนทิพย์นิพพานเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอ ปฏิบัติบูชา สิ่งใดที่เรากระทำแล้วเราก็กระทำต่อเนื่องต่อไปนะคะ วันนี้ ก็ขอ กล่าวอิติสุขโต อิติสุขโต ข้าแต่คุณพ่อวิสุทธิพุทธรังสีลูกน้อมกราบพระบาทอาราธนานัง พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง มาตาปิตุอาราธนานัง คุณครูบาอาจารย์อาราธนานัง เทพเทวาอาราธนานัง โอมมสี พรหมรังสีนามเต สัพพทุกขัง สัพพโรคัง สัพพพยังวินาสันติ สัพพลาภังภวันตุเม อิทธิฤทธิ พุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะโปรดมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิด เนื่องจาก ลูกวันชิดา มีคำถามที่จะ เรียนขึ้นไปเบื้องบน การที่ให้ลูกทำงานเพื่อพระนิพพาน ความเคารพรักศรัทธาของผู้ที่ มีความสนใจ ขอพระองค์ท่านเมตตา ช่วยให้พระคำถาม ที่น้องๆได้ส่งเข้ามาได้รับการตอบ จากพระองค์ท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็ มีคำถามของน้อง จาก แว่นสปา นะคะ ถามถึง ผู้ป่วยท่านหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อยากรู้ว่า อายุขัย ของท่านนี้จะมี ต่อไปอีกเท่าไหร่ ขอพระบารมี แห่ง การที่ลูกได้นอบน้อม เคารพรักเลื่อมใสบูชาและศรัทธายิ่ง ต่อพระบิดาผู้สร้างดวงจิต ต่อผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรมผู้คุมกฎฟ้าดินและธรรมะเปิดโลก และพระบารมีแห่งท่านพ่อพระตถาคตเจ้าพระศาสดาของพระศาสนาพุทธ จนถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขออนุญาต เช็คอายุขัย เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสาม ไปแปดสิบสี่ แปดสิบสามขึ้น หรือแปดสิบสาม หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน แปดสิบสามปีห้าเดือน พุทธบุตร หมดอายุขัยจริงหรือไม่ ด้วย อาการ ป่วยเป็นโรค ปวดหัว หัวใจล้มเหลว สาธุสาธุ เสียชีวิต ไม่ได้ตายโหง แต่เป็นอาการ ร่างกายเจ็บป่วย อวัยวะภายใน ทำงาน ล้มเหลว สาธุสาธุ <laughs> นี่ก็คือ การที่ใช้ในเรื่องของการเข้าเฝ้าพระองค์ท่าน ให้พระองค์ท่านเมตตาต่อดวงจิตผู้ที่ ต้องการที่จะรู้ เพื่อที่จะ มีการเตรียมการไม่ประมาท สิ่งที่ พระองค์ท่าน เมตตาก็คือผู้ผู้นั้น จำเป็น นะคะในการช่วยคน ถ้าเรา ไม่รู้ชื่อนามสกุล ให้เรานึกถึงสิ่งที่เขา พิมพ์มาในโทรศัพท์ นะแล้วก็ทูลขึ้นไป ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ขอให้แค่เป็น สิ่งที่เรียกว่าทางเลือกหนึ่ง ถ้ายังไม่แน่ใจไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรให้ปฏิบัติดีที่สุดก็คือทำดีทุกวันแล้วกันนะคะ ขอโมทนาสาธุ กับผู้ที่เมตตาจิตกับบ้านจิตทิพย์นิพพานด้วยนะคะ